คนที่เกิดเดือนตุลาคมนะครับความดื้อของเขานั้นคนมองไม่ออกนะเขามักจะมีมาดมีฟอร์มของตัวเองที่เป็นเอกลักษณ์หรือบางคนมักทำตัวน่ารักจนคนอื่นมองไม่ออกว่าคุณดื้อจริงๆแล้วอ่ะคนเดือนตุลาคมเนี่ยเป็นคนดื้อเงียบมากเลยนะเป็นคนที่ไม่ยอมคนไม่ยอมใครง่ายๆเด็ดขาดมีความคิดเหตุผลของตัวเองเป็นคนที่รักอิสระเอามากๆอย่าบังคับเขาเลยและคนเดือนนี้จะมีเรื่องแปลกเรื่องนึงคือเขาจะมีสไตล์ของตัวเองมีความคิดเป็นของตัวเองถ้าเจออะไรที่ซ้ำใครคนอื่นชอบเยอะแล้วเหรออ๋อฉันเปลี่ยนชอบอย่างอื่นที่คนอื่นชอบไม่เยอะประมาณนี้เลยอันนี้เป็นส่วนใหญ่เลยนะธรรมดาของคนเดือนนี้เลยเขาจะรู้สึกเบื่อเวลาที่คนชอบอะไรแบบนี้ซ้ำๆเพราะไม่อยากเหมือนคนอื่นเกิดมาเพื่อเป็นหนึ่งเดียวไม่ชอบซ้ำใครจริงไหมครับแล้วคนเดือนตุลาคมนะครับมักชอบทำอะไรที่แตกต่างถ้าเขารู้สึกว่าทำอะไรถูกต้องนะครับถ้าคนเดือนนี้มั่นใจอะไรแล้วนะเขาจะเดินหน้าเต็มที่อย่างไม่มีลังเลลุยไปจนสุด รักความถูกต้องมากๆเป็นคนที่มีเหตุและผลมากๆเลยนะครับคนเดือนตุลาคมเนี่ยไม่ใช่คนที่เอาแต่ใจนะเขามีเหตุและผลของเขานะครับตรงไม่ตรงอย่างไรฝากคอมเมนต์ให้ด้วยครับขอบคุณมากครับ